หมายเดียวเลย มาสิ งัดทะลุป่ามา ทะลุป่ามันเลย สายหลอนนะ งานนี้ต้องลงน้ำแล้ว โอ้ยเหนื่อยไปโอ้ยเหนื่อยไป โอ้ โอ้เหนื่อยแล้วท่านผู้ชม ยังเอาออกจากป่าไม่ได้เลยเนี่ย มาแล้วมาแล้ว งัดทะลุป่า โอ้ วะ มานี่ โอ้โห ได้ใสกันเลยท่านผู้ชม มีไซส์ สามกว่าแล้วตัวเนี้ย งัดทะลุป่ามาเลย โอ้นึกว่าจะได้ลงน้ำแล้ว อ๋อ เดี๋ยวผม เหนื่อยมากเลย เดี๋ยวแป๊บนึง ชิปเปอร์เหรอวะ โอ้ โหงัดออกทะลุป่าเวทแปดสิบเจ็ดครับผม มาได้ไงวะเนี่ย หมายเดียวตูมจริงๆ อือหือ เดี๋ยวนะ โอ้ ใส่บลักกักเลยท่านผู้ชม นี่ โอ้ย ใหญ่เลยอะตัวเนี้ยเกือบสี่อะ ใหญ่แน่ๆโดนแล้วเต็มๆเลย อีผลงานจุ้งนะจ๊ะ สนานหลอนยามเช้าเลย โอ้ โห หมายเดียวอยู่เลยครับกัดจุ้งนะครับ สุดยอดครับผม โอ้ วันนี้ต้องให้เครดิตนี่เลยครับสองอย่างเลยครับ นี่ เอส เอ็น เอส Amazon Go งัดทะลุป่าเลยครับผมเวทแปดสิบเจ็ดครับอันนี้เวทแปดสิบเจ็ดแล้วก็สาย พี อี สตองบอยเทพ พี อี สามครับผมหน้าตัด ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด สุดยอดอ่ะ งัดนี่จะให้ดูหมายครับ ให้ดูหมายครับนะนะ เห็นไหมครับ มันเป็นป่า เอ้ยเป็นคลองหมดเลยครับผม อันนี้มันเป็นคลองครับผมนี่คลอง แล้วทีนี้ มันกัดอยู่มุมนู้นครับ ผมตีไปปุ๊บพุ่งออกมากัดเลย โหแล้วป่าทั้งนั้นเลย สุดยอดอ่ะ โอ้ โอเคครับผมฝากผลงานไว้ด้วย กับจุ้งนะจ๊ะ นี่ สายสวยนะ เกือบสี่ครับตัวเนี้ย โดนยักษ์ใหญ่ โอ้ อันนี้ที่คลองหอทองครับผมใครๆก็รู้จักอืม ฝากกดไลค์กดแชร์ ทางเพจบอยเทพบราเธอร์ไทยแลนด์และทาง YouTube พิมพ์ว่าบอยเทพ สุดยอดครับผม